สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมสวนของอาหลีนะคะ เป็นสวนหน้าบ้านนะคะที่เรา เมื่อก่อนนี้อาหลีเคย เปิดร้านขายต้นไม้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะคะ แต่ก็จะมีต้นไม้ที่เหลือๆจากการขายต้นไม้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมกันค่ะ เผื่อจะมีใครสนใจ <laughs> อันนี้ต้นจิกนะคะเพื่อนๆ รู้จักกันไหมคะต้นจิก ต้นจิกน้ำนะคะ จิก อันนี้ต้นบัวหลวงค่ะ บัวหลวงใบใหญ่มาก อันนี้ต้นโมกควรนะคะ อันนี้ต้นโมกควรนะคะ อันนี้ต้นโมกควรเราเพิ่งไป ขุดมานะคะ เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ อีกสัก 2-3 เดือนถึงจะเสียบยอด อันนี้เป็นไม้ ที่อยู่ตาม ไรนานะคะ มีใครรู้บ้างคะต้นอะไร นี่ค่ะ ต้นลูกทุ ลูกทุ ลูกโท <laughs> ต้นลูกโทค่ะ ไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกต้นอะไรนะคะ แต่ภาคใต้เขาเรียกลูกโท เนาะ อันนี้เป็นบอนสีค่ะ บอนสีของเรา มีไม่มากค่ะ เหลือๆจากกัน ขายไปแล้ว อันนี้เศรษฐีวินสันค่ะ เศรษฐีวินสัน รู้จักไหมคะ เศรษฐีวินสัน ค่ะ เลี้ยงปลาด้วยค่ะในอ่าง เลี้ยงปลาไว้ โอ้ปลาสวยมากเลย ปลาหางนกยุงค่ะ เยอะมากค่ะ เลี้ยงไว้ 3-4 บ่อได้ อันนี้ต้น วาสนาราชินีนะคะ วาสนาราชินี อันนี้ ต้น มะตูมอินเดียนะคะ มะตูมอินเดียนี่ ทานได้นะคะ ยอดมัน เอาไป เป็นกับแกล้มเอาไปแกล้มกับน้ำพริก อร่อยมากเลยค่ะ มันจะรสชาติ เหมือนใบมะกอกอะ ถ้าใครเคยกินนะคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้ลูกแมว นี่ลูกแมวมากวนแม่อีกแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ว่างๆ ช่วงพักโควิดค่ะ ก็จะ ทำสวนจัดสวนแล้วก็ นี่ค่ะ เลี้ยงปลา อันนี้ปลาคาร์ฟค่ะ อันนี้บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟ บ่อปลาคาร์ฟนี้จะซื้อมาประมาณ3ตัวได้ค่ะ แต่ว่ามันออกลูกเยอะมากเลย3ตัวใช่ไหมพี่ที่ซื้อมา อันนี้ต้นกาหลงนะคะ ฝนก็กำลังจะตกนะคะ ไม่ใช่กำลังจะตกตกแล้วค่ะ ลงเม็ดแล้วแต่ว่า ก็ถ่ายแล้วก็อยากจะถ่ายนะ อันนี้ ต้นอะไรล่ะ ต้นกาหลงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกกาหลงสวยนะคะ นี่สวยไหมคะ อันนี้อาลีค่ะ อาลีกำลังให้อาหารปลา พี่ย้ายมันมาเกล้งนี่ค่ะ โอ้โหมากินแล้วนะคะเนี่ยค่ะ3ตัวใหญ่ๆนั่นคือ เป็นตัวแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่ซื้อมานะคะ3ตัว มีสี แดงขาวแล้วก็สีทองแล้วก็สีส้มนะคะ ที่ซื้อมาเนี่ยค่ะ ตัวเล็กๆนี่เป็นลูกมันนะคะ ลูกมันนี่ก็อยู่กับเรามา 3-4 เดือนแล้ว3 เดือนได้ไหมนะ3 เดือนนั่นค่ะ เราซื้อมาไม่กี่ตัวนะคะ มันออกลูกโอ้โหเยอะมากเลยทางนู้นก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนก็ตกเขาก็ ส่วนเราก็ไม่ค่อยเหลือต้นไม้แล้วค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเลิกอาชีพขายต้นไม้มาทำของเก่านี่ เราก็ มีคนมาเหมาไปแล้วอะค่ะ เหมาไปเยอะแล้วค่ะ แต่นี่มันเหลืออยู่เราเสียดายก็เลยเอา เก็บไว้จัดสวน ไว้หน้าบ้านสวยๆค่ะ ค่ะ อันนี้มะพร้าว มะพร้าวเขาเรียกอะไร มะพร้าวแคะอะนะคะ และอันนี้รู้ไหมคะว่าอะไร อันนี้คือ โม่บดแป้งเนาะ โม่โบราณสมัยก่อน อันนี้นะคะ อันนี้เป็นลีลาวดีใบด่าง อ๋อไม่ใช่ อะไรล่ะ วาสนาใบด่าง โอ้ยไม่ได้ขายต้นไม้แล้วก็จำผิดจำถูก ใบชะพูเราก็มีนะคะ ใบชะพู เอาไว้ อันนี้เอาไว้กิน อันนี้เป็นต้นจันผาค่ะ อันนี้เป็นจันผาเมืองนะคะ พาชมสวนนะคะ อันนี้เป็น ลิ้นมังกร ที่เราแยกออกมาจากต้นใหญ่นะคะ เพราะว่า เสียดายเขาเนาะเผื่อว่ามีใครมาซื้อก็เลยแยกไว้ เราไม่ได้เน้นขายต้นไม้แล้วแต่ว่าเราก็ยังชอบอะค่ะ รักในต้นไม้ อันนี้เขียวหมื่นปี หรือเรียกอีกอันนึงว่าอะไรแล้วอะ เลิกทำต้นไม้ก็เลยลืมไปเลย เศรษฐีมีทรัพย์เหรอ อะไรแล้ว ใครรู้ส่งมาบอกเลยนะคะ อันนี้
ไปตีการตอง
เศรษฐีก้านทอง โอเคเศรษฐีก้านทองเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เราแยกมาจากต้นใหญ่ๆแยกเก็บไว้เนาะ อันนี้ลิ้นมังกรใบด่างก็มีนะคะ อันนี้ลิ้นมังกรแคะนะคะ ต้นมันจะเล็กๆถ้าเป็นลิ้นมังกรยาวจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ ใบด่างแต่แบบยาวนะคะพันยาวเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้ต้นกระดิ่งนางฟ้านะคะ หรือแถวภาคกลางเขาเรียกระฆังทองนะคะเนี่ยค่ะต้นมัน ใหญ่มากแต่ยังไม่ออกดอก
ลูกชิ้น
อ๋ออันนี้ต้น ทางภาคกลางเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกลูกชิงอะลูกชิงลูกชิง
กินกับกันน้องกิน
<laughs> นี่ดกมากเลย มันจะเป็นลูกสีแดงนะคะแต่ว่ามันแก่แล้วมันก็จะออกเขียวๆดกมากเลยค่ะ
กินในร้านในบล็อกในตรงนี้
เนี่ยค่ะต้นไม้ในสวนเราก็จะเหลือมันนี้ อันนี้
มุกใบด่าง
มกใบด่าง เราเสียบยอดเองค่ะ นี่มกใบด่าง อันนี้กระเช้าสีดาเล็ก เพิ่งได้มานะคะ ตอนนี้ดิฉันก็จำชื่อต้นไม้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าห่างหายจาก วงการต้นไม้นานแต่ก็พอจำได้มั่งค่ะ เมื่อก่อนนี้จำได้ทุกอย่างเลยนะจำได้เยอะอะ ฝนก็ตกอยู่พาเพื่อนชมสวนตอนฝนตก ต้นพลูก็มีนะคะ อันนี้พลูที่ไว้กินกับหมากนะ จะดัด มาเดินชมสวนค่ะว่างๆ โอ้ย ป่าอเมซอนของเราค่ะ ป่าอเมซอน โอ้ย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  โอ้ย รกจังเลย อันนี้ ดอกกระดังงาค่ะ กระดังงาออกดอกอยู่ ถอนหญ้าด้วย โอ้ย ต้นมะขามก็เพาะไว้นะคะ เอาไว้ทำไม้ดัด อันนี้ต้นไอ ต้น อะไรเนี่ย ต้นปีบค่ะต้นดอกปลีบหรือ ภาคเหนือเขาเรียกกาสะลอง <laughs> จำไม่ค่อยได้ อันนี้ต้นกระดิ่งนางฟ้าต้นกระดิ่งนางฟ้าเราเยอะมากค่ะ โอ้ยกระดิ่งนางฟ้าหรือว่าระฆังทอง
ไหลย้อย
อันนี้ที่ออกดอกนี่ต้นอะไรนี่ ดอกแดงๆนี่ จำไม่ได้นะ ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ต้นปรงนะคะ ปรง อันนี้พญานาคราช แยกมาจากต้นใหญ่นะคะ แยกเอามาปลูกไว้ โอ้ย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 ฝนตกฝนตกฝนตก นี่อ่างปลาอีกอ่างหนึ่งนะคะ อันนี้อ่างใหญ่ มาเดินชมสวนค่ะ สวนป่าอเมซอนของเรา พญานาคราช อันนี้ต้นโมก
ยังเดี๋ยวไป
อันนี้ต้นโดนนะคะต้นกระโดน ต้นกระโดน
นะ
อันนี้หางช้างนี่คือเราตัดไปทำอันนี้แม่พันธุ์นะคะเอาไปเสียบทำพันธุ์ขายอีกที อันนี้จันผาเมืองค่ะ แยกเพาะชำใส่ถุงใหม่ เอาไว้ขายเผื่อมีคนสนใจ อันนี้เป็นต้น เขาเรียกม้าวิ่งเหรอ อะไรเลย กล้วยไม้ดินหรือม้าวิ่งเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ออกดอกสีม่วงๆนะคะดอกยังไม่บานนะคะ อันนี้ ต้นโมก โมกเสียบยอด โมกใบด่างเสียบยอด ขาวเลย แล้วก็โอ้โหมีมัลเบอรี่ด้วย สวนของเราจะรกๆหน่อยนะคะ ต้นไม้มันเยอะ พื้นที่มันแคบ สวนป่าอเมซอน นะคะโมกเสียบยอดอีกต้นนึง กำลังเสียบยอดอยู่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆสวนที่บ้านเรา คลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ถ้าชอบก็ กดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ สวัสดีค่ะ พาเที่ยวชมสวนวันนี้ไม่มีอะไรมาก
มีตายแต่มุมสูงอ่ะโอ้ยไอ้เบา
นี่ถ่ายจากมุมสูงนะคะ มุมสูงจากขนำบ้านเรานะคะ <laughs> เราอยู่หนำค่ะ ฝนตกบรรยากาศดี มีหัวสิจ้า
ไปมานี่ตรงไหนมาเยอะๆกันเลย
ดอกกาหลวงสวย ดอกกาหลงสวยมากเลย